ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูกระเป๋านะครับกระเป๋าข้างรถมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อจะทำให้ชีวิตนั้นง่ายขึ้นนะครับ ก็สวัสดีสำหรับเพื่อนๆนะครับคุณก็อยู่ในช่อง Matt Aof เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะฮะช่อง Matt Aof ไม่ได้มารีวิวรถแล้วก็ไม่ได้มา DIY นะครับแต่ช่วงนี้เรามีสปอนเซอร์แล้วนะครับเป็นช่วงใหม่นะฮะก็คือรีวิวแล้วก็ของชิ้นแรกนะครับที่เราได้สปอนเซอร์มารีวิวนะครับก็คือนี่เลยกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋ายี่ห้อ Woodpecker นะฮะถ้า ไม่รู้อ่านผิดด้วยนะแต่ว่าเป็นของสำนัก WSW นะครับซึ่งสำนัก WSW เนี่ยผมก็เคยรีวิวไปหลายคันเลยนะก็แต่ละคันนี้ก็มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะครับของของเขานี่ก็ได้มาตรฐานนะอันนี้จะเป็นผ้าแคนวาสนะครับด้านหลังเป็นผ้าแคนวาสด้านหน้าเป็นยาง เป็นผ้าเคลือบนะครับกันน้ำ 100% อันนี้ผมนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เมื่อวานนะครับผมไปออกทริป วัดถ้ำชัยบาดาลนะครับผมก็ขับจากอยุธยาไปถึงสระบุรีเลยนะสระบุรีเกือบถึงโคราชเลยนะก็ ถามว่ามุดได้ไหมก็มุดได้ครับจะประมาณนี้นะฮะ คือคันนี้ ขี่นำผมไปก็ขี่ประมาณ103 104นะครับผมก็ตามท้ายมาตลอดนะฮะก็สามารถซอกแซกตามได้นะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันแนบกับเครื่องเลยก็คือ สมมตินี่คือองศาแฮนด์ใช่ไหมกระเป๋าเนี่ยมันไม่เลยแฮนด์เพราะฉะนั้นถ้าแฮนด์เราไปได้เนี่ยกระเป๋าก็ไปได้นะฮะแล้วก็ เรื่องความจุเพื่อนๆอาจจะสงสัยเรื่องความจุใช่ไหมเพราะยังไงมันเป็นกระเป๋ากันน้ำเรารู้กันอยู่แล้วมันเก็บได้หลายอย่างนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆผมให้ดูอะไรเดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆขี้เกียจถือหมวก คิดว่าหมวกเต็มใบใส่ได้ไหม นี่เดี๋ยวลองมาดู นี่ใส่ได้ครับ และใส่ได้ไม่ได้ใส่ได้ธรรมดาเดี๋ยวเราปิดให้ดูด้วยนะครับวิธีการปิดก็นี่ฮะดึงไปอย่างนี้ครับแล้วก็ลูดมันจะมีตีนตุ๊กแกนะครับแล้วก็ม้วนม้วนเพื่ออะไรม้วนเพื่อเวลาฝนตกแล้วน้ำมันจะไม่เข้าไปในรูนะครับแล้วเราก็ล็อกนี่ฮะ สัก3 ทบนะจริงๆแล้วอะ แต่ผมรีบไง ก็เลย2 ทบเพื่อให้เพื่อนเพื่อนดูแต่เพื่อนๆก็พับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะนี่ฮะแค่นี้เองแล้วก็จะมีสายล็อกตรงนี้ ง่ายไหม ชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะแล้วก็ถามว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเอาของสำคัญใส่ไปอย่างเงี้ย แต่เราไม่อยาก เปิดแล้วเอาของออกมาเราสามารถที่จะถอดและยกกระเป๋าออกไปได้เลยนะโอเคไหมอยากดูไหม ก็สำหรับวิธีการถอดก็ง่ายๆเพื่อนๆเนี่ยสมมติเพื่อนๆใส่ของมีค่ามาใช่ไหมอยากยกเข้าโรงแรมนะเวลาเราไปพักโรงแรมเนี่ยเราก็ถอดเนี่ยฮะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป๊กแบบนี้ครับง่ายๆสบายๆฮะถอดออกไปเลยนี่มีข้างล่างด้วย นะฮะ ล็อกเยอะมากนะครับล็อก1จุด2จุด3จุด4 5 6แล้วยังมีด้านข้างอีกนะฮะ เอาเป็นว่า ไม่ต้องกลัวร่วงเนี่ยเสร็จแล้วพอเพื่อนๆ ถอดออกก็นี่ฮะ ถือออกไปเลย นะครับออกไปเข้าโรงแรมอะไรเขาว่าไปเดี๋ยวเรามาดูเหล็กก็สำหรับโครงเหล็กของ WSW นะครับก็เป็นเหล็กมาตรฐานทั่วไปที่เราใช้นะครับเพราะว่า อันเนี้ยตัว WSW ทำมานานแล้วแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาหักหรือว่าไม่มีปัญหาแบบว่า รอยเชื่อมแตกนะครับก็นี่วิธีการใส่ก็แค่2ตัวครับถอดน็อตตัวนี้นะฮะกับตัวนี้2ตัวเอาง่ายๆว่าไม่ต้องเก่งช่างครับก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยเพราะว่ามันมีน็อตแค่2ตัวคือตรงพักเท้ากับตรงนี้นะครับส่วนอันนี้ในกรณีที่เรา เอากระเป๋าไว้บ้านไม่ได้เอากระเป๋าไปเราก็สามารถพับเก็บได้นะครับแต่ว่าต้องไขน็อตตรงนี้ก่อนนะฮะมันก็จะพับเก็บไปอย่างนี้เลยนะฮะแต่พอดีผมไม่ได้เอาประแจมานะ นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะเพื่อนๆรถผมมันเป็นคาเฟ่ไงมันเลยดูไม่เข้าไงใช่ไหมแต่เพื่อนๆลองคิดดิเพื่อนๆแต่ง Tracker ใช่ไหมแต่ง Enduro แต่งแบบว่าอะไรนะScrambler แล้วใส่กระเป๋าเงี้ยแม่งโคตรเข้าเลยนะ ฮะขนาดผมคาเฟ่ใส่แล้วผมยังว่าดูไม่น่าเกลียดเลยนะเดี๋ยวดูอีกทีดิอ่ะ เห็นไหม เพื่อนๆ
ก็ระหว่างที่ตัดคลิปอยู่นะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆต้องอยากสงสัยแน่เลยนะครับว่าเวลาใช้งานจริงมันเป็นยังไงนะครับเมื่อไปทริปมาผมใส่อะไรไปบ้างนะครับก็นี่ฮะเป็นของที่ผมใส่ไปแล้วก็ไปลุยจริงนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูก็นี่นะอย่าข้ามนะครับกดไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูสรุปปิดท้ายคลิปตอนหลังนะ
ก็วันนี้มีทริปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้จริงนะฮะกับกระเป๋าของ WSW นะฮะของที่ผมเตรียมไปวันนี้นะครับก็จะมีนี่ฮะ MacBook นะครับเอาไปตัดต่อมีกล้อง Sony นะครับเพราะว่าตอนนี้ช่องเราเริ่มจะ advance ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะใช้กล้องเป็นกล้องใหญ่จริงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นไมค์ wireless นะครับ เอาไว้สัมภาษณ์นะฮะเพื่อนๆนี่นะฮะ ไมค์ wireless นะฮะแล้วก็จะมีเลนส์สำหรับถ่ายรูปภาพนิ่งนะฮะแล้วก็พวกอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับฟิลเตอร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเอาใส่กระเป๋า นี้ไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปถ่ายจริงๆอ่ะเราจะไม่ได้เอากระเป๋าตัวเนี้ยติดตัวไปด้วยนะฮะ เราจะใส่นี่แล้วยกไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ากระเป๋าของ WSW นั้นจะเอาอยู่ป่ะนะฮะไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม นี่นะครับตอนนี้เราก็ <laughs> เติมน้ำมันนะฮะเติมไป300นะครับ300เลย ไม่เต็มครับ ไม่เป็นไรครับไม่ใช่จุดประสงค์หลักเรามาเลยนี่ฮะทดสอบกระเป๋านี้โอเคหวังว่าวันนี้จะเจอฝนเล็กน้อยนะครับถ้าเจอฝนเล็กน้อยเราจะได้ทดสอบสมรรถนะด้วยนะฮะว่า MacBook ผมจะอยู่ปลอดภัยไหมฮะไปโอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยครับ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนี่นะฮะจุดหมายแล้วนะฮะ ชัยบาดาลนะครับ เสียงดังหน่อยนะ <laughs> นี่ครับ เรามาถึงแล้วตอนนี้ ถ้าเราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเรากลัวของหายเราก็แค่เปิด แล้วก็ เอาอุปกรณ์ของเราออกมาได้เลยขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เราก็เอากระเป๋าออกมา ฟรับ แล้วก็ปิดกระเป๋าไว้นะฮะชีวิตก็ง่ายขึ้นนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมขอไปถ่ายคลิปแยกก่อนนะฮะแล้วก็ยังไงเดี๋ยว ไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวดีกว่านะครับอยากให้เจอน้ำวันนี้อยากให้เจอฝนขอให้เจอฝนทีเถิดโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน ก็ตอนนี้นะฮะก็โอ้มืดแล้ว ระยะทางก็ น่าจะหลายร้อยโลแล้วนะครับเรามาดูกระเป๋า อะไรนะ Woodpecker นะฮะของ WSW นะครับก็ยังทำงานได้ดีนะฮะดูมีรอยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเจอฝุ่นเจออะไรเนาะแต่ ไม่เจอฝนเสียใจไม่เจอฝนไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเอาน้ำฉีดให้ดูเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ
ก็สมใจอยากนะครับอีก15นาทีจะถึงบ้านอยู่แล้วนะครับในที่สุดฝนก็ตกมาจริงๆนะฮะตอนนี้ <laughs> ใช้มือถือกันน้ำถ่ายอยู่นะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเอากลับไปเอาน้ำราดกระเป๋านะครับยังไงก็ขออนุญาตลุยฝนกลับก่อนนะครับยังไงไปเจอกันที่บ้านเลยครับผม
ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับนี่ก็เปียกนิดหน่อยนะฮะยังไงเดี๋ยว ข้างในจะเปียกไม่เปียกยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะฮะ
ก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจกระเป๋าใบนี้นะครับก็อย่าลืมทักมาที่ผมก็ได้นะฮะหรือทักไปที่ร้านโดยตรงเลยก็คือร้าน WSW นะครับก็คือพิมพ์อย่างนี้นะครับ WSW Custom Bike นะครับก็คือจะ เจอกับ Facebook นี้เลยนะครับก็พี่โยนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ก็ถ้าเกิดสนใจ custom รถแต่งรถซื้ออะไรแต่งนะครับไม่ใช่แต่ Royal Enfield แล้วก็ไม่ใช่แค่รถคลาสสิกนะครับรถรุ่นอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเวสป้าหรือว่าอะไรก็พี่โยก็รับ modify แล้วก็มีของแต่งให้นะครับยังไงเพื่อนๆนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็เลยเยอะ <laughs> ใครอยากสปอนเซอร์ ยางนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้ฮะยางสภาพผมก็สปอนเซอร์เข้ามาได้นะครับแล้วก็ จะเป็นยางปีเก่าปีไม่ได้ใช้แล้วอะไรก็รับหมดครับเพราะตอนนี้ขาดแคลนยางมาก <laughs> ขาดแคลนยางมากๆครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ